วันนี้แม่หมาไม่เห่าเพราะฝนตก
พี่ออ พี่ อ
ก็ต้อง
พี่ออแน่เลยพี่ออยกูได้เลยเหรอ
ก่อนอื่นต้องขอบ คุณผู้อุปการะคุณทุกคนด้วยตลอด 12 ปีเต็มๆที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็นี่คือออฟฟิศในฝันของเรา นะฮะแล้วเราก็ทำมันด้วยความยากลำบากมากๆจนวันนี้ก็เข้าอยู่แล้วล่ะนะครับแต่เราเพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการก็ต้องขอบคุณจริงๆแล้วที่นี่ก็คงจะเป็นสถานที่ตั้งที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นจากที่เราพยายามอยู่แล้วก็เราจะพยายามมากขึ้นครับ
250 ล้าน
คนลุก
เกินไหมคะเกินมาไหมครับ
250 ล้านจริงๆครับไม่มีคือนวัดพูดอะนะฮะชัดเจนมาก
อ่า
คือเฉพาะที่ดินเนี่ย ประมาณ150 ล้านก็ทุกคนก็เห็น
อ่า
แคชเชียร์เช็คของผมแล้วนะครับแต่ว่าเราซื้อมาในสภาพของตึกร้างแทบจะทุบทิ้งหมดเลย นะครับแล้วเรามี2อาคารนะฮะที่เรายืนอยู่นี่คืออาคาร1อาคาร2ก็ใหญ่เท่านี้เท่ากันเลยนะครับจำนวนชั้นเท่ากันแล้วก็ชั้นบนของอาคาร2จะเป็น คอนโดมิเนียมเป็นแบบเป็นเฮาส์ที่ผมจะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องแบบพยายามพิถีพิถันแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งข้างเป็นเฮาส์สำหรับ คนที่ได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดจะมาพักได้ นะครับเพราะฉะนั้นชั้น3ของฝั่งชั้น top floor ก็จะเป็น resident นะฮะจะมีคนขึ้นได้อยากขึ้นไหมฮะ
อยากค่ะ
จะมีคนขึ้นได้ก็คือเฉพาะผู้ชนะนะ MGI นะครับ แล้วก็ตัวผมที่จะ มาอยู่อาศัยสลับกับที่บ้าน
เฉพาะ MGI เท่านั้น
เฉพาะ MGI เพราะ MGT เนี่ยส่วนมากแล้วก็เขารวยอะครับ
โอ้โห
คือเขาจะมาอยู่ห้องของเราเหรอไม่กี่ล้านนะเขามีบ้านหลังละ30
โอ้โห
ล้าน28 ล้านกันนะ
อ๋อโอ้โห
อันนี้อิงฟ้าหรือเปล่าครับ
ก็ที่นี่จะเป็นศูนย์กลางทั้งหมดจริงๆนะครับโดยเฉพาะตึกหลังเนี่ยจะเป็น
ครับ
fulfillment ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเป็นคลังและศูนย์แพ็คส่งสินค้าทั่วประเทศไทยโดยที่เราไม่ต้องอาศัยคนอื่นเลย สมบูรณ์แบบตอนนี้เรารันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เริ่มทำงานแล้ววันนึงได้ประมาณ10,000 ออเดอร์ ส่วนด้านหลังนี้ ที่วันนี้จัดเป็นที่รับรองเนี่ยหลังจากกำแพงตรงนี้ก็คือสตูดิโอนะฮะพยายามจะถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เดือน November เพื่อขายของนะครับนะฮะขายของ 24 ชั่วโมงขายได้ดีบ้างไม่ดีบ้างน้อยบ้างมากบ้าง คนหลากหลายที่จะมาวนมาขายจะเป็นสินค้าในเครือของเราเราก็อยากให้เกิดค่านิยมว่า ข้างนอกมี 7-Eleven ที่นี่นะฮะ MGI ก็มีขายของ 24 ชั่วโมงออนไลน์ได้
คือทุกคนมองว่าเป็นอาณาจักรของ
นะ
MGI ค่ะ
ครับ
ด้วยความสำเร็จยิ่งใหญ่มากๆเลย
ก็ต้องยอมรับว่าเรามี goal ที่ชัดเจนเรามีเซตเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับวันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะยอมทุ่มกับมัน นะครับที่ดินก็ทั้งหมดประมาณ1ไร่1ไร่ซึ่งหายากในย่านนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยกว่า 3,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็สามารถบรรจุคนเจ้าหน้าที่ได้ประมาณ200 กว่าคนเศษๆนะครับก็ถือว่าเต็มความสามารถที่เราทำแล้วก็สามารถบรรจุคนเจ้าหน้าที่ได้ประมาณ200 กว่าคนเศษๆนะครับก็ถือว่าเต็มความสามารถที่เราทำบ้าๆบอๆสนุกสนานหยุดนิ่งไม่เป็น อย่าท้านะท้าเดี๋ยวทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าพูดคำไหนก็ทำคำนั้น
ค่ะ
เห็นว่าจะมีแบบเป็นเปิดเป็นค่ายทำศิลปินจริงไหมครับพี่วัดที่นี่
อ๋อไม่หรอกปีหน้าหนักไปทางไม่จำเป็นต้องเปิดค่ายก็ได้แต่ว่าปีหน้าหนักไปทางเรื่องของโอเคก็มีซีรีส์มีละครอ่ะ spoil นิดนึง เร็วๆนี้ก็จะมีการร่วมมือกับช่องวันที่ไม่ใช่ละครที่อิงฟ้าเล่น
ค่ะ
นะฮะเราจะมีร่วมกันลงทุนกับทางช่องวันเดี๋ยวเชิญแถลงข่าวอีกครั้งนึงเร็วๆนี้เห็นนักแสดงของเราก็อึ้งแล้ว นะอึ้งไปเลยนะฮะก็เร็วๆนี้จะได้ชมผลงานในต้นปีเราก็จะเร่งถ่ายกันนี่คืออีกหนึ่งเรื่อง นะครับแล้วเราก็มีแต่ข่าวดีๆเรา ก็ส่งศิลปินอย่างสแน็คไปเป็นนางเอกภาพยนตร์เต็มตัว ถ่ายในประเทศเกาหลีก็จะไปในประมาณวันอีก2 สัปดาห์ ก็จะเดินทางไปเกาหลี นะครับแล้วก็มีข่าวดีจากน้องหลิงก็จะเป็นนางเอกเดี่ยวๆแต่เรายังไม่บอกว่าอะไรนี่คือข่าวดีที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้น้องยังไม่รู้เลยเพราะผมสั่งว่าอย่าบอกน้องรอให้น้องประกวดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราต่อรองก่อนต้องขายน้ำพริกให้ได้สัก2
เอ้า
ล้านก่อน
โอ้โห ถึงจะได้เป็นนางเอก
ถึงจะได้เป็นอะไรคือฉวยโอกาสไง
โอ้โห ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนั้นคือโปรเจกต์ปกติอยู่แล้ว แต่ในปีหน้าจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่เรายังอาจจะไม่เคยทำได้ร่วมกันครับ
ครับ ก็คือเรียกว่าเป็น entertainment แล้วก็ community สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับเน้น พูดง่าย commerce and entertainment เราเน้นทำมาหากินด้วยการขายของ
อ่า ครับ
นะขายบริการก็คือความสุขสนุกสนาน entertainment ไปด้วยครับ
เป้าหมายมันโตกว่านี้อีกเนี่ย
ต้องโตสิครับถ้าไม่โตจะพูดถึงไม่ด่า ก็ในปีนี้ตามคำสัญญาครับว่าปีนี้ของเราเนี่ย ยอดขายก็ต้องพันล้านอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราก็เดินทางมาเนี่ยเหลืออีกประมาณสัก3 เดือนเนี่ยเราก็คิดว่าเป้าหมายของเราชัดเจนเราไม่คลาดเคลื่อน นะฮะแล้วเราพูดตั้งแต่แรกว่าผลกำไรในปีนี้ยังไงเราต้องพยายามแตะให้ได้อันนี้เราพูดมาแล้วนะครับคาดการณ์ว่าต้องถึง200 ล้านก็ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับปีนี้แต่ปีหน้าก็คงจะขอเติบโตอีกเยอะมากครับ โอเคนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ยังค่ะพี่ณวัฒน์ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะ
ฝากก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรครับก็ฝากผลงาน ก็มีทั้งอุปสรรคมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งกำลังใจนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะจบซีซั่นแล้วก็ฝากผลงาน ก็มีทั้งอุปสรรคมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งกำลังใจนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะจบซีซั่นแล้ว วันที่ 20 นี้รอบชุดประจำชาติที่ MGI Hall นะครับวันที่ 22 รอบ Preliminary แล้วก็ มีการโชว์นักร้องสมกันไปสำหรับ3คนสุดท้าย มีการโชว์นักร้องสมกันไปสำหรับ3คนสุดท้ายนะครับ Grand Voice Award แล้วก็รอบ Final วันที่ 25 นี้ที่ MGI Hall ก็ฝากทุกท่านดูด้วยถ้าดูได้จริงๆก็ทาง YouTube นะครับ Grand TV ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยและใครเชียร์ใครก็ต้องตามไปเกาะขอบคุณกันครับ
ล่าสุดไปสอนพิเศษมาใช่ไหมคะเมื่อตอนเที่ยง เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
ที่สอนพิเศษเรื่องเดียวก็
ไปสอนพิเศษอาจารย์ที่มา
พิเศษมาใช่ไหมคะเมื่อตอนพิเศษมาใช่ไหมคะเมื่อตอนเที่ยง เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
ที่สอนพิเศษเรื่องเดียวก็
ไปสอนพิเศษอาจารย์ที่มาสอนเป็นอาจารย์สังคมส่วนมาก
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่อะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผม หนุ่มเขา ก็ไม่ค่อยกระจ่างก็ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่อะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผม หนุ่มเขา ก็ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่อะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผม หนุ่มเขาก็ กู้บริษัท ว่าเป็นบริษัทจำกัดใช่ไหมกู้ปั๊บวางกุ้งเอาเงินออกปั้งคือเงินมันไหลโฟลว์มาก แล้วก็ดูจากจำนวนคนผมก็มีตัวเลขชัดเจนว่า คนเปิดบิล 250,000เอาแค่ 250,000 นะ ผมก็ลองหยั่งเชิงว่าเจ้าหน้าที่รู้ไหมว่ากี่คน ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรรู้ไม่รู้ผมไม่รู้เขาไม่ตอบผมก็บอกให้ ไม่ต่ำกว่า 31,000 คนคูณสิฮะ 31,000 คนคูณ 250,000 ได้เท่าไหร่ มันเยอะมากแล้วมันเป็นพันล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเหล่านี้มันไปไหน แล้วใครจะเป็นผู้ต้องหาใครจะเป็นผู้เสียหายเนี่ยผมก็แบบคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะฮะไม่ใช่ว่าจะต้องแบบต้องไปคุยจะเป็นผู้เสียหายเนี่ยผมก็แบบคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน นะฮะไม่ใช่ว่าจะต้องแบบต้องไปคุยหรือไปคุยทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
150 125 ล้านคือตอนนี้เรามองว่ามันน้อยมาก
มันเสร็จเงินมันเสร็จมากๆเลยนะมันน้อยจริงๆมันน้อยมากๆ125 ล้านมันน้อยมากๆอ่ะ แบบ โรลส์รอยคันหนึ่งก็40 ล้านแล้วอ่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้กระชับพื้นที่ให้เร็วนะแต่ท่านก็บอกว่านี่ก็เร็วแล้วนะฮะก็รอดูแต่ว่า นะแต่ท่านก็บอกว่านี่ก็เร็วแล้วนะฮะก็รอดูแต่ว่าผมก็มั่นใจว่า มีระลอกที่2แน่นอนนะฮะถ้าให้คาดเดาแล้วนะฮะ
อ่า
ไม่เกินวันพุธหน้าน่าจะมีระลอกที่2ได้
จะได้เห็น
รอบที่สองนี่คือน่าจะเป็นยังไงคะว่า
ก็จะเป็นผู้ที่ต้องตกเป็น ผู้ที่โดนข้อกล่าวหาเดียวกัน
ครับ
ก็คือร่วมกันนะฮะก็ฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนแล้วก็นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อน
ครับ
แต่สิ่งที่เราผลักดันเนี่ยก็คือเราอยากผลักดันให้ เพิ่มข้อกล่าวหาเป็น แชร์ลูกโซ่ เพราะว่าด้วยองค์ประกอบมันชัดเจนผมพยายามอ่านองค์ประกอบให้ฟังเพราะว่าการที่จะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่คือการใช้กลยุทธ์การขายการโน้มน้าวหรือการหลอกลวงซึ่งคำว่าหลอกลวงเนี่ยมันเข้าข้อหนึ่ง การโน้มน้าวหรือการหลอกลวงซึ่งคำว่าหลอกลวงเนี่ยมันเข้าข้อหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาถูกข้อกล่าวหาว่าหลอกลวง นะฮะโดยการให้ลงทุนหรือซื้อสินค้า โดยเงินลงทุนหรือเงินซื้อสินค้าเป็นเงินที่นำมาเป็นผลกำไรให้กับคนที่อยู่ข้างบนจะถือว่าเข้า โดยเงินลงทุนหรือเงินซื้อสินค้าเป็นเงินที่นำมาเป็นผลกำไรให้กับคนที่อยู่ข้างบนจะถือว่าเข้า ครับผมอย่าเรียก18บอสเรียก18มงกุฎนะ ไม่คนทำมาดีผมใส่มงกุฎให้เลย
อ๋อ
มินพิทยาผมให้มงกุฎหนึ่งเลย แซมนี่ผมให้มงกุฎหนึ่งเลยใส่หนักๆเลยกดใส่หัวไปเลย นะ
เหมือน
ส่วนการที่ผมให้มงกุฎหนึ่งเลย
มีการยึดทรัพย์บางคนครับแบบว่าไม่ balance ไม่
ตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะยังไม่ได้ถูกยึดเลยนะ
ค่ะ
มันยึดแค่3 คน 4รายชื่อ
สามคน ค่ะ
มันก็วนอยู่ใน family พอละง่ายๆหยวนๆไปวันนี้ผมก็เจอน้องที่เป็นแฟนเก่า
ค่ะ
นะเขาก็โดนด้วยนะครับซึ่งมันเป็น pattern จะมันเป็น pattern ของระบบราชการ สะดุ้งมาว่าคนนี้ก็เอาคนนี้แล้วคนรอบข้าง แต่ว่าคนที่เดินเข้าคุกไปด้วยกันยังไม่ได้ยึดนะ ยกเว้นพอถูกไหมฮะยังไม่ได้ยึด การตัดถาวรหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามีรถมีอะไรเอามาดูก่อนแต่ว่า คำสั่ง การยึดทรัพย์จริงๆไปดูอ่ะมันยังไปไม่ถึงใครเลยนะซึ่งผมแต่ว่ามีรถมีอะไรเอามาดูก่อนแต่ว่า คำสั่ง การยึดทรัพย์จริงๆไปดูอ่ะมันยังไปไม่ถึงใครเลยนะซึ่งผมการตัดถาวรหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามีรถมีอะไรเอามาดูก่อนแต่ว่า คำสั่ง เท่ากันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเอาไปไหนก็ได้เอาไปเบิกที่ไหนก็ได้เบิกเองไม่ได้ก็โอนให้คนอื่นเบิก ถ้าไว้ใจถ้ามันไม่เชิดก็เขาเบิกไปแล้ววันหลังให้บินตามไปหาเขาก็ได้ส่งเป็นพัสดุ ต้องรู้รหัส ซึ่งตอนนี้ รหัส16ตัว ของพออ่ะไปให้คนก็ได้เพียงแค่คุณต้องรู้รหัส ซึ่งตอนนี้ รหัส16ตัว ของพออ่ะ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะตัวพอเองก็ได้แบบบอกว่าฉันลืม ของพออ่ะ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะตัวพอเองก็ได้แบบบอกว่าฉันลืม อันนี้ก็ไม่ว่ากัน
ที่ว่ามองว่าจะจบ
โอ้ไม่มีวันจบคำว่าจบยังไงอะครับ เอาสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆดีกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้ต้องมีผู้ต้องหาเพิ่มแน่นอน 1,000,000%เยอะด้วยอันนี้มีแน่ ข้อต่อไปขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องแต่อาจจะถูกเรียกมา ให้การที่เป็นประโยชน์แต่ว่ารำคาญใจแน่ นะไอ้พวก ป้ายโฆษณาเจ้าของตึก ไวลงไวนิวหรือไม่กับใครที่ชวนกันไปโปรโมท อันนี้จะต้องมาว่าบริสุทธิ์ใจแค่ไหน เพราะว่าอย่างน้อยๆหลายๆคนก็รู้เห็น ขับเห็น <coughs> ฟังได้ยินมองไปทำให้เกิดการติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีด้วย แล้วที่มากไปกว่านั้นผมมั่นใจว่า จะต้องมีข้อกล่าวหาที่3แน่ๆนั่นก็คือแชร์ลูกโซ่ นะฮะแล้วต้องไปถึงปปงคือนะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือการฟอกเงิน เพราะว่าส่วนมากแล้วแชร์ลูกโซ่จะตามมาด้วยฟอกเงิน นะครับเพราะว่าฟอกเงินกับแชร์ลูกโซ่มันเป็น สินต่อเนื่อง มันเป็นข้อต่อเนื่องที่มันควรจะ มาด้วยกัน แน่นอนหนึ่งคดีที่เขาต้องโดนผมมั่นใจคือ แชร์ลูกโซ่เนี่ยทั้งหมดตอนนี้เขาจะต้องถูกฝากขังทั้งหมดทุกคนรู้ใช่ไหมทั้งหมด48วัน12คูณ10 12 7 8 48วันแรกเนี่ย ก็คืออยู่ในข้อกล่าวหาก็คือ ข้อกล่าวหาฉ้อโกง เดี๋ยวถ้าเขาเพิ่มข้อกล่าวหาอีกตัวหนึ่งเข้าไปจะกลายเป็น84วัน เพราะว่าข้อกล่าวหาหลังมันแรงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นฝากขังได้มากสุดถ้ามีข้อกล่าวหาเพิ่มก็ไม่เกิน84วัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องส่งให้อัยการสั่งฟ้อง นะครับซึ่งต้องส่งก่อน84วันถ้ามันมีอันที่3ถ้าไม่มีอันที่3ต้องส่งก่อน48วัน นะครับแล้วก็อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการศาล นะฮะซึ่ง ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้ผิด ยังไม่พิพากษาเนี่ยมีสิทธิ์ ยื่นประกันได้ทุกเวลา นะฮะยื่นประกันเรื่อยๆทุกสัปดาห์ก็ได้
ทุกวันได้
ทุกวันก็ได้แต่คงไม่มีใครทำเพราะว่ายิ่งมาบ่อยมันยิ่งน่ารำคาญ นะฮะจะทำให้คนรู้สึกอึดอัดก็จะมีเว้นระยะเว้นระยะแล้วก็จะมาได้เรื่อยๆครับซึ่งอยู่กับดุลพินิจศาล
มีโอกาส โดน
คนโดนครับ คนโดนเพราะว่าการกระทำการแบบนี้แล้วสูญเสียเงินจริงๆแล้วเขาบอกว่าพอเขาบอกว่าหมื่นกว่าล้านเขายอมรับ แต่ดูจาก ปริมาณ แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ผมเองก็มั่นใจนะว่ายังไงก็เกิน50,000 ล้าน ยังไงก็เกินบางคนคาดการณ์ว่าถึงเกือบแสน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีแบบกลางๆผมว่าน่าจะเกิน50,000 ล้าน ในเรื่องเหล่านี้เพราะมันอยู่บนดินกับอยู่ใต้ดิน declare กับไม่ได้ declare เพราะว่า เขาปิดบัญชีถ้าเกิดใครชอบอ่านการปิดงบลองไปอ่านดู61 62 63 64 65 66มันปิดบัญชี แบบแปลกๆอ่ะ มันกำไร มันก็น้อย บางปีกำไรน้อยมากมีบางปีกำไรเยอะจัดอะไรเงี้ยครับมันมีพิรุธทางการบัญชีค่อนข้างเยอะครับ
อยากให้ทางผู้เสียหายเนาะ
ฟ้องครับแจ้งความนะครับตอนนี้ได้ประมาณ ได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ยอดคนประมาณ 2,000 คน ยอดเงินประมาณเข้าใกล้800 ล้าน700 800 ล้าน แต่ยังมีคนที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่ง โพสไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับ แต่ยังมีคนที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่ง โพสไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับ แต่ยังมีคนที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่ง โพสไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับเขาลงพักให้ลงพักสอบสวนให้แล้วทำสรุปให้ แล้วก็ส่งเข้าสอบสวนกลางแต่ถ้าคุณอยากไปสอบสวนกลางเขายังเปิดทุกวัน ไปเลยคุณได้เจอตำรวจ2 ชั่วโมง แล้วถึงจะได้กลับเขาจะสอบสวนเสร็จเลยนะเขาจะไม่นัดให้คุณมาใหม่เสียเวลามาแล้วนั่งคิว ตอนนี้มีชา2 ชั่วโมง แล้วถึงจะได้กลับเขาจะสอบสวนเสร็จเลยนะเขาจะไม่นัดให้คุณมาใหม่เสียเวลามาแล้วนั่งคิว ตอนนี้มีชาเพิ่งส่งมาให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะเพิ่งส่งมาให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะ มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ที่พูดแล้วเนี่ยทำให้คนเนี่ย แปลกนะฮะ มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ที่พูดแล้วเนี่ยทำให้คนเนี่ย นี่แล้วก็มีรูปให้ดูด้วยนี่ชัดเจนเลยนะคุณเป็นสักขีพยานเยอะนะดูหัวได้เนี่ย
ใช่
อุ้ย
เขาไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ได้ไลฟ์
หยอกหยอกหยอก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกอับดุล ก็คือ เป็นสะกดจิต แล้วก็บอกให้คนเชื่อ นะครับก็ผมมั่นใจว่าเคสนี้ยังไม่เป็นเคสสุดท้ายเดี๋ยวมันก็โผล่อีกต้องไตร่ตรองให้ดีครับ กลัวทำไมครับไม่กลัวเลย ผมไม่เคยนึกว่าเดี๋ยวมันก็โผล่อีกต้องไตร่ตรองให้ดีครับ กลัวทำไมครับไม่กลัวเลย ผมไม่เคยนึกว่าเดี๋ยวมันก็โผล่อีกต้องไตร่ตรองให้ดีครับ กลัวทำไมครับไม่กลัวเลย ผมไม่เคยนึกว่ากันโอเคเอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่า หนุ่มเขาก็เป็นคนที่ เอาจริงเอาจังมากกับเรื่องพวกนี้ แล้วเขาไม่เอาจริงเอาจังเพราะเขา อยากได้อะไร เขาอยากสู้กับมันแล้วให้รู้ว่าสุขถูกต้องมันต้องชนะ
อ๋อ
เขาเป็นอย่างเงี้ย ถูกต้องแล้วมันต้องชนะสิพี่ เอาเลยครับเต็มที่เลยเนาะ จัดไป เขาจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะใช้ศาสตร์กับ มวลชนขนาดไหนถ้าใช้ศาสตร์น้อยๆ100-200 คนต่อหนึ่งครั้งผมว่ามันก็ไม่อึกระทึกแต่ว่าถ้าใช้คนแบบ 8,000 คนศูนย์ประชุม ราชการศูนย์ประชุมนานาชาติ อะไรอย่างเงี้ยคนมันมาเยอะอ่ะ มันก็ดูแบบ ออกนอกหน้าปัญหามันก็จะเกิดเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานหรือสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยลองไปดู พวกนี้ก็จะเปิดรับสมัครบ่อยแอบเข้าไปเลย เอากล้องไปเลยเอามือถือไปเลย ไปแอบกด record เลยอีพวกตัวพ่อตัวแม่ตัวหัวทีมแม่ทีมเจ้าของบริษัทตัว motivate โน้มน้าวกดเลย นะเหมือนที่เราได้เห็นน่ะ ชื่ออยู่กับ The iCon ต้องกราบตีนพอ นั้นถ้าไม่ได้มาจากคนที่เข้า อบรมเราก็ไม่มีวันได้เห็นนะว่า คนซื้อของต้องกราบตีนเจ้าของด้วยนะ กราบตีนนี่ควรจะเขาเป็นผู้ให้ใช่ไหม
ค่ะ
เปล่ากราบตีนแล้วแกเอาเงินที่เขา โลกมันกลับกันเพราะฉะนั้นเอาสติเป็นที่ตั้งนะครับ
มีกระแสสังคมบางส่วนนะคะที่ ให้กำลังใจพวกเราบอสว่าสงสารเราบอสจังที่เข้าไปในบอสรู้สึก
โอ้ย บ้าแล้ว <coughs> เอาจริงๆนะครับ คนผิดยังไงก็ผิด คนไทยอ่ะ ชอบใจอ่อนไม่เข้าท่า
ค่ะ
คุณอย่าไปใจอ่อนคุณต้องยืนอยู่บนผิดหรือถูก คุณควรจะไปสงสารผู้เสียหาย หรือคนที่มีผลกระทบ คนที่ยากไร้คนที่ต้องฆ่าตัวตายคนผู้เสียหาย หรือคนที่มีผลกระทบ คนที่ยากไร้คนที่ต้องฆ่าตัวตายคนที่ลูกเต้าไม่มีจะกินพวกนี้ลูกเขานะกินอิ่มนอนอุ่นติดแอร์นั่งรถ อาจจะเป็นตัวร้ายในชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสรุปว่านางเอกจะต้องเป็นนางเอก นะบางคนร้ายแสนร้ายในจอในชีวิตจริงอาจจะเป็นคนดีก็ได้ดูไว้เป็นบทเรียนนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสารพวกมันเอาจริงๆนะ นึกสิพี่แซมลอยหน้าลอยตายังไงทำดิ พี่แซมตอนที่ยังว่าอะไรอ่ะเขาอะไรอย่างเงี้ยสังคมมันเทิงอยู่ยากของมันดีขายได้เป็นล้านโอ้ทำหน้า innocent มากอายุจะ70แล้วนะ60กว่าแล้ว innocent แล้วดูเวลาถูกจับขึ้นรถไปไง ไม่ลอยหน้ามาละ บอกอยากให้พี่แซมเดินออกมานะตอนจะไปส่งสารนะ ขายดีเป็นล้านผมก็ยังไม่รู้ว่าผิดยังไงอ๋อนะทุกคนมันอยู่ยากนะเราก็ค่อยเดินขึ้นรถไปเอาตำรวจคุมนะ คนเราเนี่ย ละครเนี่ยก็มีไว้สำหรับคนมันอยู่ยากนะเราก็ค่อยเดินขึ้นรถไปเอาตำรวจคุมนะ คนเราเนี่ย ละครเนี่ยก็มีไว้สำหรับมีกล้อง
ค่ะ
กรุณาอย่าเล่นกับประชาชน นะฮะ
คือช่วงเนี้ยเหมือนแบบพอมันมีคดีใช่ไหมคะพี่วัดเองแบบมีพิชยาค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้
ใช่ผมไม่ชอบ
พี่วัดกลัวมีผลกระทบกับตัวพี่เอกไหมคะเพราะว่าพี่เอกเขาก็เป็นพีดีด้วยแล้วก็ดูแล
แล้วก็ไม่ดี
อ๋อพี่ผมมั่นใจว่าพี่เอสแยกเป็นแต่ถ้าแยกไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้ผมก็ยังว่าอยู่ผมไม่ชอบมีนพิชยาไม่ชอบกันกันตถาวรไม่ชอบแซมยุรนันท์เพราะทำร้ายสังคมผู้ยากไร้
มี
ทำไมอะผมมีสิทธิ์อะ ชอบกันกันตถาวรไม่ชอบแซมยุรนันท์เพราะทำร้ายสังคมผู้ยากไร้ ทำไมอะผมมีสิทธิ์อะ ผมพูดกันว่าไม่ชอบดีกับคำว่าเกลียดนะ ผมรู้สึกขยะแขยงที่ไปทำงานอย่างนั้น ผมรู้สึกขยะแขยงที่พวกคุณเป็นภาระสังคม คุณรู้หรือเปล่าพวกคุณเนี่ยทำให้นักข่าววุ่นวายทำให้คนวุ่นวายทำให้ตำรวจวุ่นวาย นะฮะทำให้ ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณฝ่าย นะฮะทำให้ ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณส่งเสริมโดยตรงหรือโดยอ้อมทำให้ ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณส่งเสริมโดยตรงหรือโดยอ้อมทำให้ ข้าราชการทุกระบบปวดหัว แล้วคุณรู้หรือไม่คุณส่งเสริมโดยตรงหรือโดยอ้อมน่าชอบแล้วก็จะได้อะไร แซมเนี่ยผมเคยรู้จักแต่ว่าน่าชอบแล้วก็จะได้อะไร แซมเนี่ยผมเคยรู้จักแต่ว่าไม่ด่าเยอะไปเพราะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราทุ่มเทความรู้สึกอ่ะ
ค่ะ
ประชาชนเขารักคุณขนาดไหนก็ยอมดูทำให้เรตติ้งละครคุณขึ้นน่ะ คุณมีพรีเซนเตอร์คุณหากินเป็นแล้วคุณเนรคุณคนดูอ่ะ
ก็คือยืนยันว่าพี่เอก็คือยังเป็นพีอยู่เหมือนเดิม
อ๋อไม่ได้มีกฎข้อไหนเลยว่าพี่เอส เป็นผู้จัดการมีนพิชยาและมีนพิชยาทำไม่ดีแล้วจะต้องกดพี่เอสไม่มี พี่เอส
เอส
พี่เอสนะฮะไม่มีก็ให้กำลังใจพี่เอสด้วยวันหลังพี่เอสดูดีๆนะฮะดูแลใครดูดีๆ
ตอนบอกพี่เอสแกบอกว่าแกจะตอบพี่นะ
แกไม่ได้คุยกับผมเลย
อ๋อ
แกไปคุยกับแก๊งอีดีด้วยกัน แกก็ไม่เกรงใจผมแหละ
ค่ะ
นะผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนชัดเจน นะฮะว่าผมไม่ชอบใครรังแกใครแล้วผมไม่ชอบใคร แกก็ไม่เกรงใจผมแหละ
ค่ะ
นะผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนชัดเจน นะฮะว่าผมไม่ชอบใครรังแกใครแล้วผมไม่ชอบใครเล่นหลังหน้าแล้วผมก็เป็นคนชัดเจนแบบเฮ้ยทำไมกล้าพูดอ่ะ ก็ทำไมก็ความรู้สึกผมไง ผมไม่ได้แบบหมิ่นประมาทคุณนะแต่แค่ผมไม่ชอบคุณ ผมรังเกียจคุณผมไม่อยากขยันกับคุณมันผิดอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ผิดเนี่ย ผมไม่ได้มีอะไรทำผมไม่ได้ทำอะไรผิดกับคุณ ถ้าคุณออกมาจากคุกคุณก็ไม่ต้องมาทักผมก็แค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องเจอกันไม่เห็นแปลกเลยผมไม่อยากเจอคนเหล่านี้ครับ
ก็คือสามบอสดาราที่ออกมาคือห้ามมาที่ระวังเลย
อ๋อห้ามทักพี่ณวัฒน์เขาจะมาทักผมที่เรื่องอะไรอ่ะเขาจะออกเหรอฮะ อ๋อสักวันหนึ่งใช่ไหม